สวัสดีค่ะ กลุ่ม SST โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อ Smart Classroom for Deaf ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เป็นโรงเรียนที่สอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินทำให้ไม่สามารถได้ยินเสียงสัญญาณการเปลี่ยนชั่วโมงเรียนได้ ครูใช้ระบบสอนเวียน เมื่อครูสอนหมดชั่วโมงเรียนแล้ว นักเรียนเปลี่ยนชั่วโมงเข้าเรียนได้ไม่พร้อมกัน หรือเวลาที่จะนัดให้นักเรียนทำกิจกรรม ก็ไม่สามารถมาตรงเวลาที่กำหนดได้ค่ะ พวกเราทั้งหมดจึงอยากนำเอาบอร์ดคิดไว้มาทำโครงงาน Smart Classroom for Deaf เพราะว่าเด็กๆหูหนวกอยากให้มีสัญญาณไฟเตือนเปลี่ยนชั่วโมงเรียน และการเปิดปิดไฟอัตโนมัติในห้องเรียนค่ะ โดยจะเริ่มในตอนเช้าเวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.ก็จะให้ปิดเองโดยอัตโนมัติ ทำให้โรงเรียนเศรษฐเสถียรสามารถประหยัดไฟได้ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินโครงงานนะคะ มีทั้งหมด 8 อย่าง 1. บอร์ดคิดไบต์ค่ะ 2. เซ็นเซอร์วัดแสงค่ะ 3. หลอดไฟ USB ค่ะ 4. หลอดไฟ LED สีแดงค่ะ 5. หลอดไฟ LED สีขาวค่ะ 6. ตัวต้านทาน 7. สายไฟค่ะ 8. สาย USB ค่ะ หลักการทำงานนะคะ 1. การสั่งงานควบคุมการเปิดปิดไฟส่องสว่าง มีการสั่งงาน 2 รูปแบบ คือ 1. การรับค่าแสงจากเซ็นเซอร์เพื่อสั่งงานให้บอร์ด KidBright ควบคุมการเปิดปิดไฟส่องสว่าง 2. ควบคุมการเปิดปิดไฟส่องสว่างจากการกดสวิตช์1บน KidBright IoT ค่ะ 2. การสั่งควบคุมสัญญาณไฟและข้อความการเปลี่ยนชั่วโมงเรียนอัตโนมัติ มีการควบคุมอยู่ 2 รูปแบบ คือ 1. ตั้งเวลาการควบคุมสัญญาณไฟและแสดงข้อความการเปลี่ยนชั่วโมงเรียน 2. ควบคุมสัญญาณไฟและข้อความเรียกนัดที่จุดรวมพลจากกดปุ่มสวิตช์2บน KidBright IoT มีประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับอยู่ 4 ข้อนะคะ 1. นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถรับรู้เวลาการเปลี่ยนชั่วโมงเรียนด้วยสัญญาณไฟและข้อความ 2. นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถรับรู้การเรียกรวมที่จุดรวมพลได้ด้วยสัญญาณไฟและข้อความ 3. สามารถควบคุมความสว่างภายในห้องเรียน โดยใช้คำสั่งผ่าน KidBright เพื่อเปิดหลอดไฟและปิดหลอดไฟส่องสว่างอัตโนมัติ 4. ประหยัดพลังงานไฟฟ้าของโรงเรียนค่ะ สรุปการทำโครงงานของพวกเรานะคะ Smart Classroom for Deaf แสงที่เหมาะสมกับห้องเรียนโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์มีค่าไม่น้อยกว่า 5 บอร์ด KidBright สามารถตั้งเวลาควบคุมสัญญาณไฟ และแสดงข้อความได้ค่ะ บอร์ด KidBright สามารถควบคุมสัญญาณไฟและแสดงข้อความเพื่อเรียกนัดที่จุดรวมพล โดยกดปุ่มสวิตช์2ผ่าน KidBright IoT บอร์ด KidBright สามารถใช้เซ็นเซอร์วัดค่าแสงในการควบคุมการเปิดปิดของหลอดไฟได้ค่ะ จากการที่พวกเราได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอ Smart Classroom for Deaf ต่อไปเด็กๆหูหนวกจะสามารถเห็นสัญญาณไฟในการแจ้งเตือนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ